ต้องเก่งไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าถ้ามาจากที่ร้านนะคะก็จะยิงได้ตามมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ ประมาณนี้นะคะนะนะแล้วเหมาะกับใครนะคะแล้วมันดีกว่าที่อื่นยังไงหรือแตกต่างจากที่อื่นอย่างไรนะคะหนึ่งเลยมาตรฐาน เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะบางกรอบก็แปดสิบจริงบางกรอบก็ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ ให้คือบางทีมันยิงค่าอาจจะมีบวกลบได้บ้างนะคะอันนี้ซอให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคุณภาพของกรอบแปดสิบก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะคะ สองคืออะคริลิกนะคะจากโรงงานมาเนี่ยอะคริลิกมันจะเป็นอะคริลิกเกรดต่ำนะคะเกรดต่ำในที่นี้หมายความว่า เป็นเกรดที่เขาทำแบบ ถูกที่สุดอะและทำมาเพื่อประดับเพื่อความสวยงามนะคะโดยร้านส่วนใหญ่เอาหนูหยิบซองมาค่ะซองกรอบแปดสิบมาใบทรงไหนก็ได้ใหญ่ๆหน่อยให้ลูกค้าเห็นกรอบอะคริลิกพวกนี้นะคะเป็นที่เขาใส่มากับกรอบพวกนี้เนี่ยเป็นอะคริลิกนะคะเกรดต่ำคำว่าเกรดต่ำในที่นี้คือมันไม่ได้เน้นความหนาอะไรมากมายร้านส่วนใหญ่ที่มีช่างอยู่หน้าร้านจะนะคะเอาพระลูกค้ามาใส่ปุ๊บนะคะประกบปั๊บ นะคะแล้วก็ซีลกันแล้วก็ใส่กรอบทองแล้วก็พับเลยนะคะจะเป็นแบบนั้นขอเช็คยอดคนดูนิดนึงค่ะ อ่ะโอเคก็ไม่เป็นไรยังอยู่ด้วยกันสิบคนนะคะพอเขาซีลปุ๊บปั๊บนะคะแล้วเราก็ใส่เลยนะคะแต่เวลาใช้งานจริงนะคะกรอบที่เวลามันพวกโดนความร้อนก็ดีหรือเราต้องมีการวางสร้อยหรือเราต้องมีก้มมีโค้งมีเก็บของบางทีตัวสร้อยเราตัวพระเรามันอาจจะไปกระแทกกับสิ่งนั้นสิ่งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะอะคริลิกเกรดต่ำเนี่ยหักด้วยมือแป๊บเดียวแตกค่ะนะคะพวกนี้เนี่ยหลายๆร้านนะคะซอจะไม่พูดว่าทุกร้านนะคะหลายๆร้านจะใช้อะคริลิกแบบนี้เลี่ยมให้ลูกค้าได้เลยใช้เวลาเลี่ยม สามสิบถึงสี่สิบ นาทีค่ะ ไวมากนะคะแต่เวลาลูกค้ามาถามซอนะคะว่างานเลี่ยมที่ร้านใช้เวลาเท่าไหร่ซอบอกว่าชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนานมากค่ะร้านซอนะคะร้านอื่นเขาเรียกกันแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีซอก็จะพูดว่าก็ใช่อะค่ะเพราะว่าเขาเลี่ยมแบบเขาใช้อะคริลิกอย่างเดิมนะคะไม่ได้มานั่งเสียเวลาต้องมานั่งทาบวัดบล็อกเลี่ยมอะคริลิกใหม่นะคะของที่ร้านเนี่ยใช้อะคริลิกใหม่ให้ลูกค้าเป็นอะคริลิกเกรดที่หนาที่สุดเท่าที่อีขอบด้านข้างเนี้ยจะหนาได้นะคะ วัดบล็อกตัดใหม่ใช้เวลาไปเกือบสามสิบนาทีแต่ลูกค้าจะได้ของที่ดีและมีคุณภาพแล้วก็ใส่ได้นานมากขึ้นโอเคไหมคะโดยไม่ได้บวกตังค์ลูกค้าอะไรเพิ่มเติมจากตรงนั้นเลยนะคะนะตรงจุดนี้คือลูกค้าจะได้แปลกกว่าคนอื่นนะคะได้ไม่ได้แปลกหรอกได้ต่างจากคนอื่นได้งานที่ดีและมีคุณภาพกว่าคนอื่นโอเคไหมคะนะคะอันนี้นะคือข้อหนึ่ง ต่อไปนะคะงานต่อไปก็คือเวลา เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าของเราทุกท่าน อยากจะเลี่ยมกรอบพระสักใบหนึ่งนะคะ บางคนเนี่ยพระสวยมากเช่ามาแบบสวยมากเลยนะคะ ไปเจอช่างนะคะ พับมาโอ้โหด้านหลังแบบเหมือนสะพานสมรภูมิอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ ทีนี้ความสำคัญคือฝีมือของช่างในงานเลี่ยมนะคะซอมั่นใจว่านะคะ การที่เราจะหาช่างดีๆสักคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนี่คือสิ่งที่ซอมั่นใจและการันตีได้เลย แม้กระทั่งช่างหน้าร้านของซอก็เปลี่ยนมาเป็นสิบกว่าคนแล้วนะคะนะ บางคนก็ดีมากไอ้คนที่ดีมากยังอยู่กับซอนะคะ บางคนดีแล้วดีแต่บางคนดี บ้างไม่ดีบ้างนะคะ ก็ ให้เคลื่อนย้ายกันไปนะคะ ก็ไปปรับปรุงคุณภาพกันไปนะคะ แต่ปัจจุบันนี้ที่ยังมีอยู่หน้าร้านสองคนถือว่าเป็นคุณภาพที่ดีที่สุดเท่าที่ซอหาได้ในท้องตลาดตอนนี้เท่าที่จะหาได้แล้วนะคะ เป็นงานที่ดีและมีฝีมือในระดับที่ว่าลูกค้าวางใจได้นะคะนะ ลักษณะของงานพับนะคะ เพื่อนดูนะคะ ถ้าเป็นกรอบที่มันยากๆระดับเซียนเนี่ยนะคะ ก็คือประเภทกรอบของทรงครุฑเอย ทรงเอ่อหยักๆเสมาเอยนะคะ อะไรที่มันมีความโค้งความหยักเยอะๆเนี่ยนะคะรอยต่อรอยพับอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเจอช่างขิดๆช่างไม่ค่อยดีเนี่ย งานพับจะไม่ค่อยสวยนะคะ ใจต้องเย็นนิดนึงนะคะสำหรับงานพับกรอบ เพราะว่ายิ่งกรอบเปอร์เซ็นต์ทองสูง มันจะไม่ไม่เหมือนกรอบตามพันทิปกรอบสนามแบบว่า แปดสิบ แล้วยิงจริงได้ หกสิบ พวกนั้นกรอบมันจะแข็งค่ะนะคะพวกนั้นมันก็จะทนอะนะคะ พวกนี้มันจะมีเปอร์เซ็นต์ทองที่สูงมันก็จะนิ่มนะคะการกรีดการรีดอะไรต้องใช้ความประณีตนิดนึง แต่มันก็จะกริบกว่านะคะ มีความนิ่มนะคะ ดีสวยนะคะ ลักษณะพวกนี้เวลาช่างเลี่ยมนะคะ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะอะคริลิกหนาขึ้นรอยพับเนี้ยบมากขึ้น แล้ว service ให้ลูกค้านะคะ แผ่นหลังดีดหลุดกลับมา service ได้ฟรีตลอดไปนะคะนะคะซอบอกเลยการ service ฟรีมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วไอ้การ service ปกติมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเพราะว่าซอก็ต้องจ่ายค่าแรงให้ช่างเป็นชิ้นๆเป็นกรอบๆไปด้วยนะคะ ซอก็บริการให้กับเพื่อนๆและลูกค้าทุกคนได้ฟรีนะคะเลี่ยมที่ไหนเลี่ยมได้ซอบอกเลยค่ะจะเลี่ยมที่ไหนก็เลี่ยมได้ราคาที่ไหนก็สามารถเปรียบเทียบได้แต่ถ้าจะเอางานที่มีคุณภาพและช่างที่มีฝีมือมันไม่ง่ายที่จะหาร้านแบบนั้นนะคะ และอย่างที่สองประเภทของกรอบนะคะประเภทของกรอบที่เป็นประเภทพวกรูปหล่อเนี่ยอย่างโสธรอย่างเงี้ยซอบอกเลยนะยากมากนะคะยากมากที่จะล็อกแกนโดยไม่ติดกาวเพราะตัวองค์พระนะคะเป็นรูปหล่อที่มีฐานกว้างแต่ว่านะคะเวลาเราใส่กรอบเนี่ยบางทีมันจะมีการหลุดแกนที่ง่ายกว่าหลวงพ่ออื่นๆจริงๆแล้วรูปหล่อทุกทรงนะคะค่อนข้างยากการจะล็อกแกนเนี่ยบางทีมันต้องมีเทคนิคซึ่งช่างของซอทั้งสองคนที่อยู่หน้าร้านก็มีเทคนิคที่แตกต่างกันไปแต่ละเทคนิคนั้นจะไม่ใช้กาวในการติดวัตถุมงคลของลูกค้าเลย อยากให้เพื่อนๆได้ลองพิจารณาบางทีบางคนน่ะนะคะก็ขอแค่ให้ได้เลี่ยมค่าแรงถูกๆนะคะไม่เป็นไรขอเทียบแค่ค่าแรงอย่างเดียวแต่สำหรับลูกค้าที่เป็นระดับเซียนพระที่มาใช้บริการร้านซ้อทุกคนย้ำเลยนะคะว่าทุกคนค่อนข้างซีเรียสนะคะซีเรียสแม้กระทั่งจับพระ นิ้วไม่แตะ แปรงไม่ปัด นะคะอย่างนี้เลยนะคะซ้อบอกเลยว่าซีเรียสนะคะซีเรียสนะคะเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรนะคะทางร้านก็จะทำการพูดคุยกับลูกค้านะคะและบอกให้เข้าใจ มีความเสี่ยงอะไรจะเป็นแบบไหนเลี่ยมแล้วยังไงนะคะจะเป็นประมาณนี้นี่เวิร์นเวอร์อยู่แค่กรอบแปดสิบมันยังไม่ไปกรอบเก้าสิบนะคะนะคะ ซอพูดให้ลูกค้าเข้าใจก่อนอันดับแรกสำหรับคนที่กำลังจะเลี่ยมพระหรือตัดสินใจที่กำลังจะเลี่ยมนะคะกรอบแปดสิบเป็นกรอบที่เหมาะสำหรับใครคนที่มีงบประมาณหลักพันหรือหมื่นต้นๆนะคะหลักพันหรือหมื่นต้นๆเป็นกรอบที่โอเคอยู่ในระดับที่ว่าดีใช้ได้ถ้าเป็นบางร้านจะบอกเป็นกรอบที่ดีมากค่ะกรอบแปดสิบแต่สำหรับซ้อนะแปดสิบยังไม่ถือว่าดีที่สุดค่ะ กรอบที่ดีที่สุดคือกรอบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เก้าหกห้าดีที่สุดด้วยนะเก้าหกห้าก็ดีที่สุดแหละแต่ถ้ามันทำหนาแต่ถ้าเก้าหกห้าทำไม่หนาก็ถือว่าไม่เหมาะกับการใช้งานในงานใส่ในชีวิตประจำวันนะคะเลือกให้เหมาะกับตัวเองทั้งงบที่ตัวเองมีทั้งนะคะช่างที่ตัวเองเลือกและเปอร์เซ็นต์ทองที่มันได้มาตรฐานจริงๆนะคะหนูหยิบมาชิ้น